รับพรโยม ยะถาบาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวิโตทิตังเปตานังปะกปติ อิจิตังมุติตังตุมหังคิปเมวะสมจตุ สัพเพปุเรนสังกปาจันโทปนะโสยถามณิโช ติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มันเตภวัตวันตรายโยสุขีทิขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุอโนสุขังพะลัง อะไรไม่รู้จะว่าไง คนเราเนี่ยก็มีความคิดต่างๆกัน บางคนก็ หาความสนุกในทาง เบียดเบียนผู้อื่น สัตว์อื่น เขาคิดว่ามันก็ไม่ไม่เป็นไรสนุกดี นิทานก็ว่า ไอ้คนหนึ่งแล้ว มันชอบ ได้อะไรมาแล้ว เผาไฟ โยนใส่กองไฟเลย สัตว์เป็นๆก็ กระตออะไรกระเลาะกระแต เป็นๆแล้วใส่ไฟเลย แล้วก็ มันจะคิดสนุกมันหรือไง มันก็ไปทำอย่างนั้นนานนะเขาว่า ไม่กลางไม่ใช่กลางพุทธกาลแล้ว สมัยเหล่านี้เอง ว่าใน จังหวัดพิจิตร อำเภออะไรไม่รู้โพธิ์ทะเลหรืออะไร ก็ว่าไอ้คนหนึ่งมันก็ มัน ไปได้สัตว์อะไรมาก็ใส่กองไฟ ได้กับเหล้ากระแตมาก็ โยนใส่กองไฟ ทำก็ดูอยู่กันแหละ มันมาคิดว่า สนุกดีหรือยังไง มันทำอยู่เนี้ยอยู่นานหัว ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ไม่รู้ คงไม่ถึงสิบปี สามปีห้าปีอะไรทำนองนี้ แล้วมาว่าต่อมาก็ไอ้ไอ้คนนั้นไอ้คนที่ทำนะ มันก็ มี ตัวน่ะ เป็นปุ่มเป็นปั๊มแล้วมีน้ำเรื่องไหล ออกมา ทั่วตัวหมดก็ได้รับความทุกขเวทนา ก็ไม่ไปทั่วบ้านหมดว่า แต่มันก็ไม่ตาย อยู่นานว่า ไม่อยู่อย่างนั้นแหละคนชาวบ้านก็เอื้อมละอา ถ้ามันมันไม่ตายไม่รู้เอาไปเจียจะเอาไปทำยังไง จะไปฟังมันก็ไม่ใช่ จะไปเผาก็ไม่ใช่ แล้วจะทำยังไงมันยังไม่ตายอ่ะแต่มันเหม็นมันคนตายอ่ะ ไอ้ไอ้โทษที่มัน ได้ข้องอะไรมาได้สัตว์อะไรมามันก็ โยนใส่กองไฟ แล้วก็นั่งดู <laughs> จนเผาไหม้เสร็จเรียบร้อยแล้วไหม แล้วกระแตอะไรแล้ว ใส่เข้าไปหมดแล้ว โอ้ต่อมามันก็ สบาปมันจะให้ผลเหมือนกันนะ ทำเล่นไป บาปให้ผล ก็เน่าไปทั้งตัวนะ แต่มันก็ยังไม่ตายนะ เป็นปี สองปียังไงมันก็ มันก็หายอ่ะ ไอ้ที่เป็นนั่นหาย ไม่ตายอ่ะ โอ้ ตากอยอ่ะ ลงโทษเท่านี้พอ <laughs> ยิ่งกระตกนรกอีก โยมเคยทำยังไงปะ บางทีจำเป็นมันต้องทำเหมือนกันนะ สัตว์บางอย่างเนี่ยโอ้โห เช่นอึ่งอะ อึ่งอ่างเนี่ย เขาเคยทำนะ ก่อนต้องเป็นแม่ครัว ในท้องก็มีสี่ห้าคน มีแต่ผู้ชายทางนั้น ผู้หญิงไม่มีอะ ทีนี้เขาเขาก็ต้องให้เป็นแม่ครัว แทนแม่แทนพ่อ แล้วขึ้นหุงข้าว เขาต้มแกงไปตามเรื่องตามราว ก็พอได้ บางทีไอ้เอิงอ่างเนี่ยมัน มันไม่ทำยังไงให้มันตายทบมันทบมันก็ ไม่ค่อยตายง่ายนะ โอ้เอิงอ่างเนี่ย เที่ยวจะไปพยายาม เอาไปใส่เกลือมันก็โอ้โหทรมาน เห็นเขาใส่กันแล้วก็ มันจะใส่บ้างหรือไงไม่รู้โอ้โห มันโดนเกลือมันก็แสบตาแสบ มือมันก็ เช็ด เช็ดตาเช็ดอะไร ก็ ก็ไม่อยากทำไอ้ไอ้เอิงอ่างเนี่ย ใส่เกลือแล้วโอ้โหทรมาน ทรมานเอิงไอ้เราก็คิดดู คิดดูเออมันเป็นอาหารของคนมั้ง อาหารของมนุษย์ ก็ คิดเราเองอะ อืม ไอ้ของเหล่านี้นะมันซับคนเหมือนกัน มันก็บาปมันก็มีนะให้พ้นเหมือนกันนะ เขาว่า พระวัดเราเนี่ยตายไปแล้วนานแล้ว มันพระใหม่ๆก็ชอบ ไม่โทรก็มา พอทบเตะเรื่อยเอามาทบเตะตายแล้วก็โยนคลอง บางทีก็ไฟช็อตเชิญตายหกใจหา มามันเยอะนะเดี๋ยวนี้ก็ยังเยอะ โอ้โห พอตีละครั้งตีกลองแล้วเสียงให้อ้าวไปเลย โองเองโองเอง แสดงความยินดีกูได้ ก็ได้กินอาหารแล้ว ต่อมากับพระองค์นั้นก็ถูกไฟช็อตตาย มันอยู่บ้านที่ไหนก็ไม่รู้ ตายไปนานแล้วหลายปีแล้ว เป็นสิบปีไม่รู้มั้ง เรียกว่าก็ไม่รู้ เออมันก็ มันก็ให้โทษเหมือนกันนะไปทำเขาเนี่ย นึกว่า บาปไม่ไม่พ้น ผลไม่ไม่พ้น อืม ว่านิทานแล้วกันดีกว่า ปริศนาเอาว่าปริศนา เขาว่า คนจีนสมัยก่อนแล้ว แล้วชาวไทยก็เหมือนกันมันชอบตัดหางมา มา มันก็มีไม่มีหางนะ ตุกดิกตุกดิก ไม่จะน้อยเอง ธรรมเนียมก็เป็นอย่างนั้นแล้ว แล้วทำให้มันลุกไวขึ้นยังไง เดี๋ยวนี้ไม่มีหรือยังมี ตัดหางมา มาหางล้วน แต่ก่อนในบ้านคนจีนไม่มีแต่ก่อนก็ เป็นเด็กๆก็เคยเห็นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เออก็ชอบตัดหางมา มันก็ ดีเหมือนกัน อยู่ในหางน้อย เดินเล็กๆเล็กๆเอ้มาแล้วก็ตัดหางมามันก็เป็นมานะ มันคงเจ็บมันนะท่า นี่ก็ว่า อะไร เอาปริศนาสักหน่อยให้โยมถ่าย ไอ้สิงโตเนี่ย ที่มันเจ้าป่า ทางเมืองอินเดียเขาเรียกเขาราชสีห์นะ ทำรูปราชสีห์ ถามว่า ไอ้สิงโตแล้วเมื่อ เมื่อตัดหางนะ เป็นอะไร เนี่ยเป็นอะไร ถ้ามาก็ตัดหางมันก็เป็นมา เออเออ เดี๋ยวว่าไง ลูกไปว่าไง
เป็นสิงโตปะจ๊ะปู่
ฮะ
เป็นสิงโตปะจ๊ะ ตัดห่างแล้วเป็นสิงโตปะจ๊ะ หมา หมาตัดห่างก็เป็นหมา ถ้าสิงโตตัดห่างก็
ไปถึงโซละ
จ้ะใช่ไหมจ๊ะปู่ เป็นราชสีห์เอ๊ะไม่ใช่
ตัดห่างก็เป็นลิงโตที่
ลิงโต เออสอเสือก็เลย โอ้ยโง่จังเลย เออสอเสือก็ลิง โอ้แม่ โง่ค่ะบ้าปัญญา เออใช่ ลิงโต
ให้ให้ให้ โยมลงประเด็นว่าตัดห่างมา ลงประเด็น ตัดห่าง ก็เป็นลิงลิงโตไป เด็กๆมันว่ากันนานมาแล้ว อันถ่ายกัน บน อะไรไม่ต้องว่าอะไรมาก เดี๋ยวนี้ก็ ไอ้พวก ไอ้ไวรัสต่างๆไอ้ไวรัสนั่นน่ะ เขาว่าต่อไปมันจะ เอาเป็นตัวอย่าง สงคราม สงครามไว้ในภายหน้าเขา มันจะเอาเชื้อโรคเนี่ยมาลบกัน เขาว่านะ เขาวิจารณ์ดูว่าวิจารณ์ ก็เขาเขาเขาคงคิดไอ้เรื่องไอ้โรคภัยไข้เจ็บ เนี่ยไอ้ไวรัส ไอ้อะไร โคโควิดโควิด จำมันก็ลืมก็ลืม ต่อไปนะจะสงครามมันจะพิเศษเรื่อยไปตรงนั้น อาจจะสงครามเชื้อโรคเอามาลบกันเออ ดีเหมือนกัน อืม แต่ว่ามันไม่ดีสำหรับ ไอ้คนที่จะ สู้กันนะเอาจะเอาอะไรไปสู้กันนะ เออ เดี๋ยวก็ตายหมดทั้งเมือง อันนี้ก็แย่อยู่แล้วไอ้สงครามเนี่ย อืมใครปล่อยมันก็ไม่รู้ ไอ้โควิดนะโควิดนะ เออ โควิดก็โควิดก็ได้ ไอ้ตัวเซแทนตัวกอก็ได้ อืมภาษาฝรั่งแล้วมั้ง พิลึกพิลึก เอาละ ขอให้ญาติโยม ขอ อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ โอ้ หวยเขาว่าจะออกเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> เขาว่าวันที่สิบหก โอ้ ถ้าเดี๋ยวมัน ไอ้พวกนั้นมันร้องก็เลี้ยวเลื่อนอีกตาย ไม่ขายได้สองใบสามใบ เอาให้รัฐบาลเอาคืนไหม แต่ก่อนนี้ก็ ขายไม่หมดก็เอาคืนเยอะ สมัยจอมพลสฤษดิ์อะ ห้าวันออกคน ห่วย แทงกันมันไปเลยอ่ะ <laughs> ห้าวันออกคน แต่ว่าไม่หมดก็คืนได้ คืนก็ เอา เอาเอวังก็ไม่ได้ประกาศแล้วใช่ไหมพระฉันข้าว